ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งโพเลยครับแล้วเก็บตุ่มด้วยพี่น้องมื้อนี้ก็น่าสิเก็บมือเลยครับเพราะว่าน้ำนี่ครับผม น้ำลดแล้วก็ ยางครับผมหายหมดเลยเด้อพี่น้อง
มันกันอย่างนี้ว่าจะอันตัว ไอ้ว่าได้เอาขึ้นมาอยู่นะ มันดีนแห้งอยากเบิ่งมันหลายขอหลายปานใดน่ะ
เขาอยู่บ่พอ
เขาว่าหลังนั่น
ต้ม
เงียบ่
เออผู้เฒ่า
หมดเงียบ่หมดนะคนละฝ่าอุ้มใหม่กันไหม ยังเงียเต็มอยู่แต่กระไดว่า10กว่าโตเลย
นี่ครับโพเราน่าจะขนกลับหมดนะครับสำหรับมื้อนี้ <laughs> น้ำลงแห้งเลยพี่น้อง <laughs> ลงแบบเต็มที่เลยเนี่ย
แบบประเภทว่า
เอา นี่ครับมิดอิงติ้งครับผม <laughs> บ่มีเลยเลยพี่น้อง
โอ้โห
นี่ครับ ตะลุงกับน้ำลงคือกันเลยนี่คิดว่าตะลุงกับลงแห้งคือกันเลยน้ำ
นี่หดดิน
โอ้ได้อยู่ตุ่มหนึ่ง ได้อยู่หลังละตุ่ม นี่ครับหลังละตุ่มได้ครับผม นี่ครับมันก็ได้อยู่ด้วยพี่น้อง นี่กบไซนะครับ
เงี้ยงคือตายเมาปัวกว่า
เขาน้อยเนาะ
มันก็บ่หลายได้หรอ
มันเหม็นนี่ เหม็นปวก
นอนหงายท้องลางงาน
มันเขาคักบ่
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวลุ้นเบื้องหลังสุดท้ายครับผม
เบิ่งมันขึ้นเงยหัวตายอยู่
จักโต
สาม
ห่วยเขาเนียนแห้งมั้งสัน ปกติมันไม่เคยมีนะมันตายนะ
บ่เคยตายนะเฮ้ย
มันเข่าหลายแห้งมันเน่นน่ะ เน่นน่ะ <laughs> เอา เน่นวะ
ที่แน่นอีหยังบุ มันแล่นครู
เอาไปยังมาโหร้องเนี่ยหนาแห้งอ่ะ ช่วยสิบ่ตาย หายใจบ่ออกเนาะ
เฮ้ยตุ่มอยู่ทั้งโคกเนาะ
โอ้ลุงแกะ เขาคักแห้งทางนี้ ฮะ <laughs>
เป็นหยังคือตาย เอ๊ะเหงื่อก็บ่หลาย เป็นน้ำ
บ่แม่นแนวห่อพร้อม
หือ
ห่อจนมันหันใจบ่ได้ฮะ
เอ๊ะมันก็ขึ้น
คนยังเหม็นเนาะ มัดแต่เหม็น หาคนยังเหม็น น้ำมันสิได้เหม็นหยัง น้ำมาปานนี้ ครับ ผลงานก็น่าจะได้อยู่ครับ ประมาณ 2 โลครับผม ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม
แถมแม่น้ำใหญ่เขามันไหลตะลืดตะลืด
โอ้ เขาคือเฮานี่แหละ น้ำใดสิมาไหลหมดปี เขาก็ดักในช่วงนี้เอง ที่มันเข้าคักๆ 2 โลได้อยู่มั้ง ผมคิดว่าน่าจะได้สี่หลังเลยเนาะ <laughs> อ่ะ หมดแล้วครับ แล้วทีนี้หาดักตามหม่องน้ำไหลลงซีเลยครับ น่าจะเข้าเด้อพี่น้อง
แต่เท่านั้น
เพราะว่าหมดหม่องเล่นแล้วครับ
มันเหลือง
นี่ครับ ประมาณ 2 กิโลกรัมครับผม ปลานี่ก็ไซส์งามๆ เลยครับนี่ พวกขะแยงเนี่ยพี่น้อง
โอ้
ขะแยงคู่กำลังดันขึ้นมาครับผม เสียดายครับ ไอ้เป็นโปรยยางไว้หมดครับ สำหรับปีนี้เลยครับ ทีนี้น้ำเลยครับ มันก็ลดครับผม เวลาโปรยยางนี่น้ำมันอันนี้เลยพี่น้อง คลื่นมันหยังนะพ่อ
ก็แวบไป
เออ มันแวบนะครับ แวบลงแวบลงซุมื้อเลยครับ นี่น้ำมันก็ยันกันครับผม ผลงานเฮาก็ได้ส่ำนี้เลยครับ ส่ำนี้เอาละว่าแต่ได้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเลยครับ กับบ๊ายบายครับผม สำหรับผลงานตุ้มสี่หลัง พอแล้วก็สิขนกลับเลยครับ เพราะว่ามันวายเลยครับ อ่ะ บ๊ายบายครับผม